สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับคุณในวันนี้ในตอนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรคุณ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เล่าเรื่องคุณ มีข้อความอะไรจะบอกคุณเรื่องอะไรเป็นอย่างไร พลังงานตัวคุณเป็นอย่างไรตอนนี้ พูดจะบอกเรื่องอะไร ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรามาดูพลังงานตัวคุณ3ใบ พลังของคุณเป็นอย่างไร แคล้วคลาดปลอดภัย ความแคล้วคลาด ภาพลวงตา อันนี้คุณไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณด้วยความดีนะ ตามหลักศาสนาที่คุณนับถือ คุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตราย ไม่มีใครทำอะไรคุณได้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณช่วยเหลือคุณ เพราะไพ่ก็พูดถึงแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายนะ ไม่มีอะไรเข้ามาในชีวิตคุณนะใครทำอะไรคุณไม่ได้ แล้วภาพลวงตาเหมือนจะบอกคุณถึงเรื่อง ความไม่ชัดเจน เหมือน แล้วอย่างไร พลังตัวคุณ เป็นเงินเป็นทอง เพราะมีทรัพย์สินเงินทองทุกอย่างหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง แล้วอย่างไร ปง เหมือนนะตอนนี้ไม่ว่าคุณคิดคุณจะทำอะไร ตัวคุณเอง เหมือนนะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทุกอย่างอยู่แล้ว แล้วให้คุณเหมือนคุณทำใจได้ แล้วทำความเข้าใจในชีวิต เพราะใบนี้พูดถึงการปลงการปล่อยวางตัดอุปสรรคปัญหา ทุกอย่างจะหมดไปทำความเข้าใจชีวิต ทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาความไม่แน่นอนไม่คงที่ทุกอย่างไม่ใช่ของเราเรียนรู้ คุณกำลังเรียนรู้ศึกษาทั้งทางโลกทางธรรม ตามหลักศาสนาที่คุณนับถือ เพราะใบนี้กำลังจะบวชตัดผม ตัดอุปสรรคปัญหา ปัญหาจะหมดไป แล้วทำความเข้าใจชีวิต เพราะยังมีภาพลวงตานะ ภาพลวงตาว่าใช่อาจจะไม่ใช่ ว่าดีอาจจะไม่ดีว่ามีอุปสรรคปัญหาก็มีทางออกได้ มีทุกข์มีสุขมีดีมีร้าย ต่อไปชีวิตคุณทุกอย่างหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ความมั่นคงเกิดขึ้นกับคุณ พลังงานตัวคุณ แล้วไพ่มีข้อความอะไรอยากบอกคุณอีก บอกคุณเรื่องสิริมงคล สิริมงคล เป็นบุญเป็นกุศล เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลคุณด้วยเรื่องราวดีๆ ที่คุณทำดีทำบุญกุศลน่ะ ชีวิตคุณจะพบกับเรื่องราวดีๆ เป็นสิริมงคลเกิดขึ้นกับคุณน่ะ เป็นบุญเป็นกุศล ปกป้องคุ้มครองคุณ มีประโยชน์ดีๆ คอยดูแลคุณน่ะ เป็นผลประโยชน์ด้วยสิริมงคล มีมงคลชีวิตนะแคล้วคลาดปลอดภัย อันนี้ก็พูดถึงการเป็นมงคลสิริมงคลด้วยบุญกุศลที่คุณทำอาจจะเป็นทำบุญสวดมนต์ไหว้พระเชื่อมั่นในตามหลักศาสนาที่คุณนับถือ มองเห็นช่องทาง แล้วคุณก็จะมองเห็นช่องทาง โอกาสที่ดีช่องทางที่ดีเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วก็พบแต่เรื่องราวดีๆ เป็นสิริมงคลจะเกิดขึ้นกับคุณทำมาค้าขึ้น ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า นั่งอยู่บนกองเงินกองทอง ว่าคุณคิดคุณปรารถนาอะไรก็จะทำมาค้าขึ้น ในกิจการงานชีวิตคุณ ธุรกิจกิจการความก้าวหน้า ค้าขายทำมาค้าขึ้น หรือทำหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีความเจริญรุ่งเรือง มีช่องทางที่ดีเกิดขึ้นกับคุณ นาทีทองเข้ามาในชีวิตคุณแล้วในตอนนี้ เป็นนาทีทอง เรื่องราวดีๆ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากบอกให้คุณรู้สำหรับคุณข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณ ในวันนี้ในตอนนี้สิริมงคล พูดถึงเรื่องดีๆนะ แต่ตัวคุณเองดูพลังตัวคุณเนี่ยเพราะคุณมีพลังความดีของคุณเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตราย คุณหยิบจับคิดจะทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ด้วยการเพราะเบนี้พูดถึงการปลงการตัดการทำความเข้าใจชีวิตแล้วคุณจะพบแล้วก็สิริมงคลจะเกิดขึ้นกับคุณ มองเห็นช่องทางที่ดีโอกาสที่ดีเข้ามา ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทำมาค้าขึ้น อยากบอกอะไรกับคุณอีก มีข้อความอะไร เจ้ากรรมนายเวรหรือบางคนบางท่านคุณมีอุปสรรคปัญหาเหมือนหนักเหนื่อยยังไม่หมดอุปสรรคปัญหาเหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรคอยเกาะเกี่ยว ดึงรั้งให้คุณก้าวเดินไปแต่ละก้าวน่ะดูล่าช้า ดูเหนื่อยท้อแท้อุปสรรคปัญหาเกิดขึ้น แล้วจะบอกคุณว่าอย่างไรบางคนบางท่านยังมีอุปสรรคปัญหายังไม่หมดไปยังมีอุปสรรคอยู่ บอกคุณว่า ห้ามเข้าใกล้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองคุณ เหมือนหุ่นไล่กา ไล่อุปสรรคปัญหา ก็จะหมดไปจากคุณ คอยไล่กา ไล่อุปสรรคปัญหาเจ้ากรรมนายเวรที่เกาะเกี่ยวคุณอยู่ อันนี้พูดถึง ไล่อุปสรรคปัญหาให้หมดไป คอยปกป้องคุ้มครองคุณ แล้วอย่างไร อำนาจบารมี ด้วยพลังอำนาจบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังบารมีของบุญกุศลที่คุณทำ แล้วอย่างไร ขยาย รวย ร่ำรวย ทรัพย์สินเงินทอง อันนี้ก็พูดถึงทำมาค้าขึ้น ความอุดมสมบูรณ์ อันนี้ก็ร่ำรวย โชคลาภ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า รวยความสุข รวยทรัพย์สินเงินทอง รวยอำนาจวาสนาบารมี เนี่ย พบกับเรื่องราวดีๆ เพราะวันนี้คุณจะมีแต่อำนาจความมั่นคงเกิดขึ้นกับคุณนะ คุณมีอุปสรรคปัญหาเจ้ากรรมนายเวรก็จะหมดไปจากคุณ เพราะพลังงานเนี่ยย้ำซ้ำ การปลง ทำความเข้าใจชีวิต ตัดอุปสรรคปัญหา เรียนรู้ทั้งทางโลกทางธรรมที่คุณนับถือตามหลักศาสนา เข้าใจชีวิต คุณจะหมดอุปสรรคปัญหาทุกอย่างที่เกาะเกี่ยวคุณ แล้วชีวิตคุณจะมีแต่ความร่ำรวยก้าวหน้าต่อไป ถึงมีอุปสรรคเหมือนไพ่จะบอกว่าเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณว่า มีหุ่นไล่กา คอยปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ มีช่องทางที่ดีที่เกิดขึ้นกับคุณ คุณมีโอกาสที่ดี หนทางที่ดีเกิดขึ้นกับคุณ ใต้สำรับพูดถึงบริหาร การบริหาร อันนี้ก็พูดถึงบริหาร ถ้ามองดูตัวคุณ จิตใจคุณเอง ร่างกายคุณให้แข็งแรง บริหาร หรือบริหารเรื่องงาน เรื่องเงิน คุณสามารถจัดการบริหารชีวิตคุณได้ ด้วยตัวคุณเองเป็นคนจัดการบริหาร เพราะคุณมีพรสวรรค์ที่ดี ที่มีอยู่ในตัวคุณอีกมากมายที่จะนำมาใช้มาบริหารจัดการชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า หรือบางคนบางท่านยังมีอุปสรรคปัญหาเหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรคอยติด คอยเกาะเกี่ยวให้ติดขัด ไม่ก้าวหน้า ไม่สมหวัง ดูเหนื่อยล้า ด้วยคุณบริหารตัวคุณเอง ให้คุณมีความแข็งแรงนะ เพราะใบนี้ดูเศร้าๆ ความเศร้า ความอึดอัดนะ ให้ดูแลตัวคุณให้แข็งแกร่ง แข็งแรงทั้งหัวใจ ร่างกาย จิตใจคุณ ทุกอย่างก็จะหมดไป การบริหารตัวคุณเองอยู่ที่คุณบริหาร ว่าคุณจะไปในทิศทางใด ว่าคุณจะทำอย่างไร แก้ไขอย่างไร ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับคุณในตอนนี้ เวลานี้ แม่หมอขออภัย แม่หมอวางไพ่